วันนี้เรามาดูเจ้า Mazda 2 กัน แนวออกสปอร์ตนะครับ เป็นแฮชแบ็ก 5 ประตู ใครเครดิตดีเนี่ย คันนี้จัดได้เต็มเลย มาพร้อมไฟตัดหมอกนะ สวยๆ ใสๆ รับประกัน โครงสร้างแท้เดิมจากโรงงาน ไม่มีการเคาะ ไม่มีการพ่นสี ไม่มีการทำสี สภาพโดยรวมเดิมทั้งคัน สวยๆ หน้าหลังเดิมนะฮะ ยินดีให้ช่างมาตรวจสอบก่อนซื้อได้ หรือนำเข้าศูนย์ก่อนซื้อ เพื่อเช็คตรวจสอบว่ามีชนหนักไหม มีพลิกคว่ำไหม ได้นะฮะ นำเข้าศูนย์ตรวจสอบได้เลย ทางเรายินดีนะครับ เพราะว่าของเราขายความซื่อสัตย์จริงใจนะครับ เปิดมา 20 กว่าปีแล้ว ภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้านะ เรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุก็ดิจิตอล เกียร์ออโต้ด้วยนะฮะ ภายในก็สะอาดเนียบๆอย่างนี้ โดยรวมนะฮะ 100% เลยรถคันนี้ ด้านหลังก็ไม่เคยขนของนะฮะ ถ้ารถเคยขนของเนี่ยมันจะโทรม แต่นี่แบบยังสวยๆเดิมๆอยู่เลย เรือนไมล์ก็เรือนไมล์แท้นะครับ เรารับประกันให้ด้วย เช็คศูนย์ได้เช่นกัน ฝาท้ายก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ เดิมแท้ทั้งคัน ถ้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็ฝากข้อความทิ้งไว้ได้นะ ฝากระโปรงหน้าก็เป็นแบบนี้ เราให้ดูถึงตะเข็บเลย ลวดลายการผลิตจากโรงงานยังอยู่ครบ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ